จ๊ะเอ๋ น้องมั่งมีนะคะนี่น้องมั่งมี มั่งมีสีสุขนะคะนี่ จ๊ะเอ๋นอนสบายเลยนะ ดูน้องเจ้านางนะคะ ดุนะคะดุนะคะเจ้านาง
ว่าไงลูก หืมว่าไง นะหนูชื่ออะไร
พูดด้วยหน่อยก็ไม่ได้นะคะไม่
หนูชื่อ
เคยไว้ใจน้องเลยนะคะ
เจ้านางเหรอลูก
โอ้โหนิสัยเหมือนแม่เขามาก
ชื่อเจ้านางเหรอ เจ้านางเหรอ โอ้ยทำอะไรไม่ทำอะไรลูก โอ้กลัวกลัวกลัวโอ้ยคุยหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ชื่ออะไร เจ้านางเหรอ โอ้ไม่อยากคุย ชื่ออะไรเนี่ย มั่งมี มั่งมีกับใครเนี่ยสีสุข นี่มั่งมีกับสีสุขนะคะนี่นอนเบาะ นอนเบาะ เจ้านายครับเจ้านายนอนครับผม เจ้านายนอน น้องเจ้านายเขานอนค่ะ โอ้น้องเจ้าสัวโอ้ไม่ใช่ เจ้าขุน นี่เจ้าขุนนะเจ้าขุน นี่ครับผมเจ้าสัวครับนี่เจ้าสัวคนนี้เจ้าสัวเจ้าสัวคนนี้ค่ะ จ้าเอ๋ ใส่เสื้อสวยจังเลยใครนี่
อันนี้แม่ถ่ายเอาไว้นะคะ
ใครใส่เสื้อสวยจังเลย <laughs> สวยจังเลย
ก่อนที่น้องจะติดสัด ตอนนี้น้องก็ติดสัดอยู่ค่ะ
ถุงเงินเหรอคะถุงเงินใส่เสื้อเหรอคะมันหนาวมากเหรอลูก
ตอนนี้ยังร้องติดสัดอยู่เลย
โอ้ยใส่เสื้อให้ใส่เสื้อให้ อะไรอะไร โอ้ยแค่ใส่เสื้อก็ร้องละ ดูพี่ดูพี่ดูพี่พี่ เขาคงไม่ถนัดเสื้อ เสื้อสวยนะลูกนี่จำได้ว่าคุณยายหมอเป็นคนส่งมาให้นี่ เสื้อสวยเสื้อสวยใส่เสื้อสวย จะดูอะไรให้ชมวิวให้ชมวิว ให้ชมวิว นั่นนั่น อยู่บนเก้าอี้นะ อยู่บนเก้าอี้แล้วหันหน้ามา โอ้เป็นอะไรลูกฮะ แล้วกลัวอะไรคะมันกลัวอะไร ก็แค่ใส่เสื้อลูกมันเป็นอะไรฮะ หันหน้ามามองอะไรมองอะไรหันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ โอ้โห มองกล้องนี่หันหน้ามามองกล้องนี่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  นี่กล้อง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  ให้มองกล้อง ไปจะพาไปเดินเล่นนี่เดินข้างนอกนี่ไปไหมฮะ ไปเล่นข้างนอกไหมไปกับพี่เขาไหม ถึงพี่เขาเล่นอยู่ โอ้ อิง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  เห็นไหมน้องไม่ชอบอิงน้องไม่ชอบ อิง อิงอย่ามากวนน้อง อิงอิง อิงหันหน้ามาสิอิงอิง โอ้โหบิดขี้เกียจอะไรอยู่นี่ โอ้ยร้องทำไมเนาะพี่เขาไม่ทำอะไรหรอก ขู่ไว้ก่อนขู่พี่เขาไว้ก่อน พี่เขาไม่ทำอะไรหรอกลูกขู่พี่เขาไว้ก่อนเหรอ โอ้โหขู่อยู่ตลอดเลยเหรอหรือยังไง โอ้ยดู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 หน้าตาน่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 า
นี่ก็ถ่ายไว้เหมือนกันนะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่ วันเสาร์ที่แล้วที่ไปซื้ออาหาร มาให้เด็กๆนะคะ ใส่มอเตอร์ไซค์มา ด้วยการสนับสนุนของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จะได้ไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆของแม่ดำกับแม่ดำ อยู่ที่ศาลา สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ